เพื่อนๆสงสัยกันไหมคะ ว่าประเทศไทยของเราติดอันดับโลกในเรื่องของอะไรบ้าง วันนี้พวกเราได้รวบรวมข้อมูลมานำเสนอให้เพื่อนๆฟังแล้ว หากพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยค่ะ
เชียงใหม่เป็นเมืองท่องเที่ยวขนาดเล็กที่ดีที่สุด ดินแดนของชาวเขาที่มีสีสัน รายล้อมไปด้วยธรรมชาติภูเขาทะเลหมอก วัฒนธรรมความเป็นไทยที่ชัดเจน แถมผู้คนยังน่าฮักใจดี อาหารอร่อย เมืองนี้เป็นสวรรค์ของนักเดินทางตามฤดูกาล เหมาะแก่การผจญภัยและพักใจ ใช้ชีวิตอย่าง สโลว์ไลฟ์ เสน่ห์เหล่านี้น่าหลงใหลจนสามารถทำให้ใครหลายคนชอบมาเที่ยวที่เชียงใหม่ คุณสามารถผ่อนคลายและสร้างความกระปรี้กระเปร่า มีกิจกรรมที่น่าสนใจมากมายให้ทำในเชียงใหม่ เช่นการค้นหาสถานที่ของคุณในสถานบันเทิงยามค่ำคืน ดื่มด่ำกับอาหารท้องถิ่น เดินเล่นไปตามถนนที่มีชีวิตชีวา หรือมีส่วนร่วมในกิจกรรมมากมาย คุณจะได้ค้นพบประเพณีของไทยพร้อมกับทัศนคติและบรรยากาศที่แสนสุดยอด
ประเทศที่ดีที่สุดในการท่องเที่ยวแบบผจญภัย อันดับ 6 ประเทศไทยจัดอยู่ในอันดับที่ 6 ที่เหมาะกับการเที่ยวแบบผจญภัยที่สุด ด้วยการท่องเที่ยวราคาประหยัด มีทั้งเมืองใหญ่ที่คึกคัก วัฒนธรรมอาหารริมทาง และสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ เลยทำให้ประเทศไทยของเราได้ชื่อว่าเป็นสวรรค์สำหรับการพักร้อนยาวๆ บรรดาเกาะกลางทะเลและภูเขาสูงก็เชิญชวนให้ไปผจญภัยทั้งนั้น ถ้าลงใต้ให้ลองไปพายเรือคายักที่หมู่เกาะตะรุเตาจังหวัดสตูล หรือถ้าขึ้นไปทางเหนือ ก็แนะนำให้เข้าไปชมถ้ำในปางมะผ้าจังหวัดแม่ฮ่องสอนดูสักครั้ง ถ้าคุณชอบแนวธรรมชาติและอยากได้จุดเช็คอินที่เป็น unseen ของประเทศไทย แนะนำให้คุณไปที่หุบป่าตาดจังหวัดอุทัยธานี หรือถ้าคุณเองชื่นชอบในประวัติศาสตร์ของประเทศไทย เราอยากแนะนำให้คุณไปที่อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งจังหวัดบุรีรัมย์
ประเทศที่ได้รับความนิยมด้านการท่องเที่ยวสูงสุดอันดับ 7 ของโลก การท่องเที่ยวถือว่าเป็นปัจจัยทางเศรษฐกิจที่สำคัญในประเทศไทย มีส่วนทำให้ค่า GDP ของไทยอยู่ที่ประมาณ 17.7% ในปี พ.ศ. 2519 ในปี พ.ศ. 2550 มีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมากกว่า 14 ล้านคน โดยระยะเวลาพำนักเฉลี่ย 9.19% ต่อวัน ทำให้มีรายได้เข้าประเทศมากถึง 547,782 ล้านบาท เป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดเป็นอันดับที่ 18 ของโลก สาเหตุที่การท่องเที่ยวไทยได้รับการสนับสนุนมากขึ้นในปี พ.ศ. 2500 นั้น เพราะมีความมั่นคงทางการเมือง และมีการพัฒนากรุงเทพมหานครในเรื่องของการคมนาคมทางอากาศ ทำให้ธุรกิจโรงแรมและการค้าปลีกขยายตัวอย่างรวดเร็ว เพราะมีความต้องการจากนักท่องเที่ยว และยังได้รับการส่งเสริมจากทหารอเมริกันที่เข้ามาพักผ่อนในช่วงสงครามเวียดนามอีกด้วย
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยระบุว่า 55% ของนักท่องเที่ยวใน พ.ศ.
2550 มาจากภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกเป็นส่วนใหญ่ ส่วนนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกส่วนใหญ่มาจากสหราชอาณาจักร ออสเตรเลีย เยอรมนี สหรัฐอเมริกา และสแกนดิเนเวีย ส่วนจำนวนนักท่องเที่ยวจากตะวันออกกลางและรัสเซียก็เพิ่มขึ้นเช่นกัน ประมาณ 55% ของนักท่องเที่ยวชาวไทยเป็นผู้ที่กลับมาเยี่ยมเยียนบ้านเกิด ซึ่งมีจำนวนมากที่สุดในช่วงเทศกาลคริสต์มาสถึงปีใหม่ เมื่อนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกหนีสภาพหนาวเย็น โดยในปี พ.ศ. 2558 นักท่องเที่ยวจากประเทศจีนมีจำนวนมากที่สุดคิดเป็น 27% ของนักท่องเที่ยวทั้งหมด การแข่งขันด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยกับประเทศต่างๆ มีมากขึ้นตั้งแต่ลาว กัมพูชา และเวียดนาม เปิดให้มีการท่องเที่ยวระหว่างประเทศขึ้นในช่วง พ.ศ. 2523 และ พ.ศ. 2533 สถานที่ท่องเที่ยวอย่างนครวัด เมืองหลวงพระบาง และอ่าวฮาลอง สามารถแข่งขันกับประเทศไทยซึ่งเคยผูกขาดด้านการท่องเที่ยวในแถบอินโดจีน นอกจากนี้ ประเทศไทยยังมีแผนที่จะเป็นศูนย์กลางการท่องเที่ยวทางพระพุทธศาสนาในภูมิภาคอีกด้วย จากข้อมูลของ Lonely Planet ประเทศไทยเป็นอันดับสองในจุดหมายคุ้มค่าสุดสำหรับ พ.ศ. 2553 รองจากไอซ์แลนด์ ซึ่งได้รับผลกระทบหนักจากวิกฤตซับไพรม์นอกจากนี้ กรุงเทพยังได้รับการจัดอันดับเป็นที่สองของโลก เมืองที่มีนักท่องเที่ยวมากที่สุดจากการจัดอันดับของมาสเตอร์การ์ด 2 ปีซ้อน คือปี พ.ศ. 2557 ถึงปี 2558
ประเทศที่มีการเที่ยวกลางคืนเยอะที่สุดขายบริการอันดับหนึ่ง ประเทศไทยมีการขายบริการเยอะที่สุดเป็นอันดับหนึ่ง การค้าบริการทางเพศอยู่เคียงข้างอารยธรรมของมนุษย์มาอย่างเหนียวแน่น และไม่มีท่าทีจะเสื่อมความนิยมลง เมื่อเรามีวิวัฒนาการจากเทคโนโลยีที่ล้ำตามวันและเวลา แต่วงการเนื้อสดก็ยังคงเติบโตและมีวิวัฒนาการร่วมกันได้อย่างแนบเนียน จนสามารถเปิดพื้นที่ใหม่ๆให้ตลาดซื้อขายทางเพศอย่างที่บรรพบุรุษยุคก่อนๆไม่เคยจินตนาการถึง เมืองไทยเรานี่ก็เป็นเมืองพุทธที่ซีเรียสเรื่องศีลธรรมและคุณงามความดี แต่กลับมีสถิติผู้ขายบริการทางเพศมากถึง 2 ล้านคน ซึ่งก่อนหน้านี้มีการขายมักกันทำโดยในแวดวงที่ลึกลับซับซ้อน มีกลุ่มผู้มีอิทธิพลคอยบริการจัดการ จนกระทั่งเราอยู่ในยุคที่พูดถึงเรื่องการขับเคลื่อนทางเศรษฐกิจ การขายบริการทางเพศคือการย้ายถิ่นฐานมาเป็นเจ้าแรกๆ โดยเป็นแหล่งการบรรจุข้อมูลที่มีขนาดมหึมาไว้เป็นเครื่องมือให้นักท่องเที่ยวได้ตัดสินใจ ผู้ค้าติดต่อผู้ขายโดยตรง ลดขั้นตอนการหักหัวคิวที่เคยๆทำกัน โสเภณีมีความเป็นฟรีแลนซ์ไม่ต้องขึ้นอยู่กับใคร และเลือกรับงานอย่างอิสระ
5. ประเทศที่มีการสั่งอาหารเดลิเวอรี่ออนไลน์สูงสุดอันดับ 10 หากเรียงลำดับขนาดตลาดฟู้ดเดลิเวอรี่ทั่วโลกในปัจจุบัน จีนมาเป็นอันดับหนึ่ง รองลงมาคือสหรัฐและอินเดียตามลำดับ เนื่องจากพื้นที่ขนาดใหญ่ของจีนมีประชากรหนาแน่น กำลังซื้อของชนชั้นกลางในประเทศขยายวงกว้างมากขึ้น ประกอบกับผู้คนนิยมทำกิจกรรมต่างๆ ในชีวิตประจำวันผ่านสมาร์ทโฟน รวมถึงช่วงโควิด-19 ส่งผลให้ภาคธุรกิจซบเซา แต่ฟู้ดเดลิเวอรี่ยังฝ่ามรสุมได้อย่างแข็งแกร่ง และคาดว่าจะเติบโตขึ้นมากกว่าเดิม
ประเทศที่มีการเปิดรับด้านธุรกิจมากที่สุดอันดับที่ 8 ประเทศไทย ประเทศที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นธุรกิจปี 2023 อันดับที่ 2 ของโลก US News and World Report สำนักข่าวที่เผยแพร่ข่าวความเห็น และการจัดอันดับต่างๆ เผยว่า ไทยติดอันดับที่ 2 ของโลก ประเทศที่ดีที่สุดในการเริ่มต้นธุรกิจปี 2023 ประเทศไทยที่มีขนบธรรมและธรรมชาติที่งดงาม รวมถึงความอุดมสมบูรณ์ทางเศรษฐกิจ กลับขึ้นเป็นแหล่งปล่อยโอกาสทางธุรกิจสำหรับผู้ประกอบการและนักลงทุน ที่มองหาตลาดที่หลากหลาย และเต็มไปด้วยความหลากหลายในหลายสาขาอาชีพ ด้วยสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เอื้อม ประชาชนที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจ ประเทศไทยกลับเป็นประเทศที่มีโอกาสทางธุรกิจมากที่สุดในหลายสาขาอาชีพ โดยไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ ประเทศไทยได้เริ่มเห็นความเติบโตที่มีนัยสำคัญในเรื่องของเศรษฐกิจดิจิทัลและนวัตกรรม โดยมีการสนับสนุนการแปรรูปดิจิทัลและสตาร์ทอัพค่ะ
ในประเทศไทย โอกาสทางธุรกิจมีอยู่มากมายในหลายสาขาอาชีพ ภายใต้สภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่เอื้อมถึง และมีความเป็นกลางทางธุรกิจที่หลากหลาย ที่มีข้อดีด้านตำแหน่งทางกลยุทธ์ที่เป็นไปได้ รู้จักเรื่องการจัดการโลจิสติกส์ และมีรัฐบาลที่รับผิดชอบในการสนับสนุนการเติบโตทางเศรษฐกิจ ดังนั้น ประเทศไทยเป็นแหล่งที่เหมาะสมสำหรับผู้ประกอบการและนักลงทุนที่มองหาโอกาสในอุตสาหกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการผลิต การท่องเที่ยว เศรษฐกิจดิจิทัล การเกษตร และอื่นๆ อีก และเรากำลังเห็นการเจริญเติบโตของประเทศไทยในหลายสาขาอาชีพ ทำให้ประเทศนี้กลายเป็นศูนย์สำคัญสำหรับการประกอบการจากทั้งโลกที่ตามมาอยู่ตลอดเวลา การที่ประเทศไทยยังคงเจริญเติบโตและยอมรับอุตสาหกรรมใหม่ๆ มีหน้าที่ยืนยันสถานะของมันว่า เป็นศูนย์กลางที่เติบโตและเต็มไปด้วยโอกาสทางธุรกิจจากทั้งโลกอย่างเป็นมิตรต่อกัน
ประเทศที่มีความเร็วเฉลี่ยเน็ตบ้านสูงที่สุดอันดับหนึ่ง อูคลา เผยผลสำรวจความเร็วเฉลี่ยอินเทอร์เน็ตทั่วโลก ชู ประเทศไทยให้บริการเน็ตบ้านเร็วที่สุดในโลก แซงสิงคโปร์และฮ่องกง ด้วยความเร็วในการใช้งาน 308 ต่อ 260 Mbps เป็นผลมาจากการที่โอเปอเรเตอร์เร่งวางโครงข่ายไฟเบอร์ให้บริการเน็ตบ้าน 1 Gbps ครอบคลุมทั่วประเทศ ส่วนหนึ่งของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคือ ผู้ให้บริการเน็ตบ้านในไทยทั้ง ทรูออนไลน์ 3BB TOT และ AIS Fiber ต่างนำเสนอแพ็กเกจบรอดแบนด์อินเทอร์เน็ตความเร็ว 1 Gbps ในระดับราคาพื้นฐานมากยิ่งขึ้น ส่งผลให้ภาพรวมการแข่งขันสูงขึ้น ช่วยให้ผู้บริโภคได้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในราคาที่ถูกลงด้วย
8 ประเทศที่มีสมรรถนะทางการแข่งขันด้านอุตสาหกรรมมากที่สุดเป็นอันดับที่ 24 ความสามารถในการแข่งขันของประเทศเป็นสิ่งที่นักเศรษฐศาสตร์และนักวิชาการทั่วโลกให้ความสำคัญอย่างมาก เพราะสามารถใช้คาดการณ์ความเจริญก้าวหน้าของประเทศนั้นๆได้ในอนาคต โดยที่ความสามารถในการแข่งขันจะถูกวัดด้วยหลากหลายแง่มุม แต่หากอธิบายให้เข้าใจในแง่ของการทำธุรกิจ ความสามารถในการแข่งขันคือ การเชี่ยวชาญ หรือมีอะไรที่เหนือกว่าธุรกิจคู่แข่ง และสิ่งนั้นทำให้บริษัทสามารถดำเนินธุรกิจได้ดีกว่า หรือมีกำไรสูงกว่า สำหรับในปี 2020 ประเทศที่มีประสิทธิภาพที่ดีที่สุด จากการเปรียบเทียบดัชนีสมรรถนะทางการแข่งขันด้านอุตสาหกรรม คือ เยอรมนี จีน เกาหลี สหรัฐอเมริกา และญี่ปุ่นตามลำดับ สำหรับไทยอยู่ในลำดับที่ 24 จะเห็นได้ว่าประเทศไทยในปี 2023 มีอันดับที่ดีขึ้นเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะด้านสมรรถนะทางเศรษฐกิจ ซึ่งขยับขึ้นมาได้ถึง 18 อันดับ ซึ่งทาง Business Plus มองว่าความสามารถในการแข่งขันด้านเศรษฐกิจของไทยเพิ่มสูงขึ้น ภายหลังจากทั่วโลกเปิดประเทศอย่างเต็มรูปแบบเมื่อต้นปี ซึ่งส่งผลดีต่ออุตสาหกรรมการท่องเที่ยวของไทย โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนที่กลับมาท่องเที่ยว
9 ประเทศที่มีผลผลิตสินค้าอุตสาหกรรมมากที่สุด อันดับ 16 เดิมประเทศไทยมีการพัฒนาอุตสาหกรรมในขอบเขตที่จำกัด อุตสาหกรรมที่สำคัญส่วนใหญ่เป็นการผลิตสินค้าหัตถกรรม และการแปรรูปสินค้าเกษตรอย่างง่ายๆ นโยบายการพัฒนาอุตสาหกรรมเน้นเรื่องการลงทุนโดยรัฐ มีการก่อตั้งรัฐวิสาหกิจเพื่อผลิตสินค้าอุตสาหกรรมหลายแห่ง สินค้าอุตสาหกรรมที่ผลิตโดยรัฐวิสาหกิจมีอยู่หลายอย่าง เช่น สิ่งทอ น้ำตาล กระดาษ การทอกระสอบ การผลิตและการส่งออกในสินค้าอุตสาหกรรมในตลาดโลก นับวันจะมีการแข่งขันที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นประเทศต่างๆ รวมทั้งประเทศสังคมนิยมที่เคยเน้นตลาดในประเทศ เริ่มหันมาส่งเสริมการส่งออกและชักจูงการลงทุนจากต่างประเทศ ประเทศเหล่านี้บางประเทศ เช่น จีน เวียดนาม และอินเดีย มีทรัพยากรที่อุดมสมบูรณ์ และมีค่าจ้างแรงงานที่ต่ำกว่าไทย การส่งออกในสินค้าอุตสาหกรรมไทยจึงต้องประสบกับการแข่งขันมากขึ้น และสินค้าไทยที่เคยมีข้อได้เปรียบโดยเฉพาะสินค้าที่ต้องอาศัยทรัพยากร และแรงงานที่อาศัยเทคโนโลยีที่ไม่สลับซับซ้อนมากนัก เริ่มต้องสูญเสียส่วนแบ่งการตลาดให้แก่ประเทศอื่น ๆ ไปบ้าง
ประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรม อันดับที่ 7 ประเทศไทยได้รับการจัดอันดับให้เป็นอันดับที่ 7 ของประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมที่สุดในโลก ในการจัดอันดับประจำปี 2021 เมื่อวันที่ 6 กันยายน ปี 2564 โดยเว็บไซต์ US News and World Report โดยประเด็นในการพิจารณาอันดับประเทศที่ร่ำรวยมรดกทางวัฒนธรรมนั้น มีทั้งการเข้าถึงวัฒนธรรมได้ง่าย มีประวัติศาสตร์อันยาวนาน อาหารเลิศรส มีสถานที่ท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์และภูมิศาสตร์มากมาย สำหรับประเทศไทยมีการขยับขึ้นมาจากอันดับ 9 ในปี 2563 มาอยู่ในอันดับ 7 ในปีนี้ และเป็นอันดับ 1 ของภูมิภาคอาเซียน และอันดับ 2 ของภูมิภาคเอเชีย
ประเทศผู้ผลิตยางพารามากที่สุดในโลก ไทยเป็นผู้ผลิตยางพาราอันดับหนึ่งของโลก มีผลผลิตยางพาราถึง 4.8 ล้านตัน คิดเป็นสัดส่วนประมาณร้อยละ 33 ของผลผลิตยางพาราโลก โดยเฉพาะจีนนำเข้ายางพาราไทยเป็นอันดับหนึ่ง ครอง Market Share ถึง 49% และไทยยังเป็นผู้ส่งออกสินค้ายางพาราและผลิตภัณฑ์อันดับสองของโลก รองจากจีน
ประเทศที่มีการใช้บริการทางการเงินผ่านแอปพลิเคชันสูงสุดอันดับหนึ่ง ขึ้นแท่นอันดับหนึ่งของโลก สัดส่วนผู้ใช้โมบายแบงกิ้งจากผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ตทั้งหมดในประเทศ ตั้งแต่นโยบายภาครัฐ ภาคเอกชนรายใหญ่ รายย่อย และสถาบันการเงิน ที่ล้วนแต่ขยับตัวกันค่อนข้างไว ใช้เวลาเพียงแค่ไม่กี่ปี นวัตกรรมทางการเงิน และตัวแปรสำคัญอย่างบรรดาแอปพลิเคชันโมบายแบงกิ้งให้ดึงดูดใจผู้บริโภคมาก ซึ่งปัจจุบัน ณ วันสิ้นเดือนมกราคม 2562 ที่ผ่านมานี้ เรามีสัดส่วนผู้ใช้บริการโมบายแบงกิ้งมากถึง 74%ต่อจำนวนประชากรผู้ใช้งานอินเทอร์เน็ต ทำให้เราเป็นแชมป์โลกแซงหน้ากลุ่มผู้นำเดิมอย่างสวีเดน ที่มีมากถึง 71%และเกาหลีใต้ 66%เป็นที่เรียบร้อย หากคำนวณจากจำนวนประชากรชาวไทยที่เข้าถึงบริการอินเทอร์เน็ตทั้งหมดกว่า 57 ล้านคน อาจทำให้สัดส่วนของผู้ใช้บริการโมบายแบงกิ้งนั้น เข้าใกล้ตัวเลข 40 ล้านบัญชีไปแล้ว
13 ประเทศที่น่าอยู่หลังเกษียณ อันดับ 11 ประเทศที่น่าอยู่หลังเกษียณ โดยเว็บไซต์นิตยสารฟอร์บ เผยผลสำรวจ 10 ประเทศที่น่าอยู่หลังเกษียณ ประจำปี 2023 จากการจัดอันดับของ Annual Global Retirement Index เมื่อเดือนพฤษภาคม โดยจัดอันดับประเทศไทยเป็นประเทศน่าอยู่หลังเกษียณอันดับหนึ่งของเอเชีย และอันดับ 9 ของโลก ผลการสำรวจได้ประมวลข้อมูลทั้งจากค่าครองชีพ สภาพอากาศ วีซ่า ค่าอาหาร ที่พัก และค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพ ระบุว่าเป็นประเทศที่สวยงาม แหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ และวัฒนธรรม งดงามตั้งแต่หมู่เกาะทางใต้ ไปจนถึงขุนเขาทางเหนือ เต็มไปด้วยแหล่งไลฟ์สไตล์ ร้านอาหาร คาเฟ่หลายสัญชาติ งานเทศกาลต่างๆ รวมถึงระบบสาธารณสุขที่ดีเยี่ยม โดยบุคลากรสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ ค่าครองชีพที่สามารถจับต้องได้ มีสิ่งอำนวยความสะดวกในด้านต่างๆ ครบ เป็นประเทศที่มีทั้งความผจญภัย ผ่อนคลาย ในเมืองหลวงก็มีแสงสี จังหวัดอื่นๆ ก็มีที่ที่ให้ค้นหาไปเรื่อยๆ และหากลองคิดว่าคนไทยเราเองที่เกษียณยังมีส่วนมากที่ยังลำบากอยู่ อยู่คนเดียว ไม่มีที่อยู่ ไม่มีงานจะทำ ไม่มีเงิน จะใช้ชีวิตอยู่ในประเทศนี้ลำบาก ซึ่งประเทศเราจะน่าอยู่หลังเกษียณได้ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีรายรับมาก หรือฐานะดีเท่านั้น
14 ประเทศที่มีการใช้อีคอมเมิร์ซผ่านโทรศัพท์มือถือที่สูงที่สุด ลำดับ 2 ปัจจุบันตลาดอีคอมเมิร์ซในไทยมีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 2 ของอาเซียน รองจากอินโดนีเซีย แต่ในแง่มุมมูลค่าที่ใช้จ่ายต่อผู้ใช้ยังอยู่ในระดับต่ำกว่าสิงคโปร์ อินโดนีเซีย และมาเลเซีย ซึ่งสะท้อนระยะเริ่มต้นของการเติบโต ในระยะต่อไปตลาดอีคอมเมิร์ซไทยและอาเซียน มีโอกาสเติบโตสูงต่อเนื่องจาก 3 ปัจจัยที่เกี่ยวเนื่องกับโครงการพื้นฐานได้แก่ การเข้าถึงอินเทอร์เน็ตที่ยังเพิ่มขึ้นต่อเนื่อง จากปัจจุบันที่เฉลี่ยราว 80% ของประชากร 2. การใช้โทรศัพท์มือถือ และเครือข่ายสังคมออนไลน์อย่างเข้มข้น โดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Y และ Gen Z โดยกลุ่มประเทศในอาเซียนมีจำนวนบัญชี Facebook ต่อประชากรสูงสุดในโลก และเป็นโอกาสทางการตลาดที่สำคัญ 3. บริการชำระเงินออนไลน์ที่แพร่หลายในอาเซียน ทั้งนี้ ไทยเป็นประเทศที่มีการใช้ธนาคารผ่านมือถือ และชำระเงินผ่านมือถือสูงเป็นอันดับ 1 และอันดับ 2 ของโลก โดยมีบริการพร้อมเพย์ที่สะดวกและมีต้นทุนต่อผู้ใช้ต่ำ KKP Research วิเคราะห์ว่า รูปแบบค้าปลีกออนไลน์ในไทยเปลี่ยนไปเป็นการซื้อขายบนแพลตฟอร์มออนไลน์ หรือ e-marketplace มากขึ้น คิดว่ากว่าครึ่งหนึ่งของมูลค่าตลาดอีคอมเมิร์ซรวมของไทย โดยเป็นการแข่งขันระหว่าง 2 แพลตฟอร์มข้ามชาติ ได้แก่ Shopee และ Lazada ทิ้งห่างแพลตฟอร์มรายอื่น แนวโน้มการแข่งขันในธุรกิจแพลตฟอร์มที่เข้มข้น เพื่อช่วงชิงส่วนแบ่งตลาดและเป็นฐานต่อยอดไปสู่โอกาสธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง ส่งผลให้โดยรวมแล้วแม้รายได้ของธุรกิจแพลตฟอร์มจะขยายตัวขึ้นอย่างมาก
ประเทศที่การจราจรติดขัดที่สุด ประเทศที่มีการจราจรติดขัดที่สุดคือกรุงลอนดอนในประเทศอังกฤษ เมืองที่ทำให้ผู้คนเสียเวลาบนท้องถนนมากที่สุดในโลก โดยคิดเป็นเวลาเฉลี่ยมากถึง 156 ชั่วโมง จากปัญหาการจราจรติดขัด จากรายงานของอินลิกซ์ บริษัทผู้ให้บริการด้านข้อมูลสภาพการจราจร รองลงมาคือชิคาโก ประเทศสหรัฐ ชั่วโมงที่สูญเสียไปบนท้องถนน 155 ชั่วโมง เพิ่มขึ้นจาก 2021 บวก 49% ต้นทุนพลังงานเฉลี่ยที่สูญเสียไปจากปัญหาการจราจร 2,618 ดอลลาร์สหรัฐ ความเร็วเฉลี่ยบนท้องถนน 17 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และประเทศไทยอยู่อันดับที่ 32 ของโลก โดยมีการเก็บข้อมูลใน 2 พื้นที่หลักคือ กรุงเทพมหานครและลาดกระบัง โดยคนกรุงเสียเวลาไปกับการเผชิญรถติดถึง 67 ชั่วโมง หรือประมาณ 2.79 วัน และพื้นที่ลาดกระบังเป็นพื้นที่ที่รถติดอันดับที่ 393 ของโลก โดยสูญเสียเวลาจากการจราจรติดขัดถึง 31 ชั่วโมง หรือประมาณ 1.29 วัน
และนี่ก็คือ 15 หัวข้อที่ประเทศไทยของเราได้ติดอันดับโลก พวกเราหวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้จากข้อมูลที่พวกเรารวบรวมมานำเสนอ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน ขอบคุณค่ะ